สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้เนี่ยค่ะแอดก็มีไฮไลท์จังหวะการทำคะแนนสวยๆของน้องบีมพิมพิชญา ก๊กรัมย์ในนัดล่าสุดมาฝากค่ะ ซึ่งเมื่อคืนนี้เนี่ยค่ะช่วง 2:30 เวลาในไทยเนี่ยทีมน้องซี่ของน้องบีมก็เปิดบ้านต้อนรับทางด้าน TervilleFlorange นะคะ โดยแมตช์นี้เนี่ย ทีมน้องซี่ของน้องบีมก็ล้างตาได้สำเร็จ ซึ่งก่อนหน้านี้ที่เจอกันเนี่ยค่ะเป็นน้องซี่ของน้องบีมที่เป็นฝ่ายเพลี่ยงพล้ำไป2-3 เซตเนี่ยซึ่งแมตช์นั้นเนี่ยสู้กันดุเดือดยันเซตตัดสินเลย และก็เป็นน้องซี่ที่เพลี่ยงพล้ำไป และแมตช์เนี้ย ก็มาล้างตาได้สำเร็จ และก็เป็นการชนะขาดด้วยเนี่ยชนะ 3-0 เซตเลย ด้วยสกอร์ 25-17 25-19 และ 25-22 ก็เรียกว่าเปิดบ้านทุบทางด้านแตวิวเนี่ยยับเลยนะคะ ไม่ให้สูสีเหมือนนัดก่อนหน้านี้ที่เจอกันนะคะ และหลังจากที่น้องซี่ได้เก็บ 3 คะแนนเพิ่มเนี่ย ก็ทำให้ตารางคะแนนตอนนี้น้องซี่ก็ขยับขึ้นมารั้งอันดับ 2 ของตารางนะคะแข่ง 16 นัด ชนะ 13 แพ้ 3 มี 39 คะแนน ก็เรียกว่าตอนนี้เนี่ยทีมน้องซี่ก็กำลังแบบไปได้สวยเลย ในส่วนของน้องบีมพิมพิชญา ก๊กรัมย์ของเราเนี่ยค่ะแมตช์นี้ก็ได้รับโอกาสลงเล่นเป็นตัวหลักเหมือนเดิมนะคะโค้ชก็ยังคงไว้ใจน้องเหมือนเดิม และแมตช์เนี้ยน้องก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมเหมือนเดิมค่ะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าแมตช์เนี้ยน้องบีมของเราจะปังขนาดไหน แต่ก่อนจะไปดูแอดขอคนละ1ไลค์ด้วยนะคะ และสำหรับท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตาม ก็อย่าลืมกดติดตามกันเอาไว้ด้วยนะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องค่ะ ไปค่ะเดี๋ยวเราไปดูไฮไลท์ในเซตแรกกันเลย ซึ่งตอนนี้นะคะน้องซี่เนี่ยขึ้นนำอยู่ 3-2 นะ เลโต้เสิร์ฟไป บอลแรกเขาไม่ดีค่ะ เขาเคาะมายังดักได้ ยังไงโรบินสันยอดเขาก็ยังเหนียวค่ะ เขาตีมาลูกนี้ยังขุดได้ค่ะเลโต้ น้องบีมฟาดจังหวะนี้เขาก็ยังเหนียวเหนียวเกิน เขาผลักมาติดบล็อกยังอยู่อีก เขาเคาะมาน้องบีมยังเหนียวค่ะ ยังไง เขาตีมาลูกนี้ยังขุดได้บอลล้นข้ามไปมายังไงคะแรลลี่นี้ ยังไงเอ่ยน้องบีมของเราก็ยังไม่ตายอ่ะ มา เขาหยอดมาบีมยังขุดได้บีมแบบอ่านเกมขาดเลยนะ นี่เลยแล้วสุดท้ายก็เป็นทางด้านโรบินสันแนวฟาดไปจังหวะนี้ น้องบีมแบบอ่านเกมขาดเลยนะว่า ลูกเนี้ยเขาต้องหยอดแน่นอนคือรีบที่จะแบบวิ่งไปรองเลยอ่ะ สุด นี่เลยเนี่ยค่ะโรบินสันเนี่ยก็แบบ สุดจัดนะแมตช์เนี้ย 4-2 ค่ะเลโต้เสิร์ฟต่อเสิร์ฟไป บอลแรกเขาไม่ดีอีกแล้วค่ะ เขาหยอดมาติดบล็อกโอเค วอลวิสนะคะ บล็อกลงไปลูกนี้ กดลงไปเลยนะวอลวิสลูกนี้นี่เลย เกี่ยวลงไปเลยนะคะลูกนี้ เลเตอร์เสิร์ฟยาวไปยาวไปค่ะตอนนี้7-2ไปแล้วนะคะลูกนี้เป็นน้องบีมบล็อกค่ะทุกคนนี่เลยนะคะ บล็อกทางด้านเกรซนะคะ ตัวทำคะแนนหลักของเขาเลยนะเกรซแมตช์เนี้ยทำไป12คะแนนนะคะ นี่เลยโอ้โห monster block เลยเนี่ยค่ะกดฝังเลยโค้ชของเขาก็แบบทนไม่ไหวนะคะตั้งแต่เสมอกัน 2-2 นะแล้วก็ตอนนี้โดน ทางด้านน้องซี่เนี่ยรัน6แต้มติดเลยนะคะขึ้นนำ8-2เลย โค้ชก็ขอเวลานอกทันทีค่ะ ตอนนี้ก็กลับลงสู่สนามแล้วนะคะเลโต้เสิร์ฟต่อเสิร์ฟไป บอลแรกล้นยังไงคะยังไงเล่นเร็วลูกนี้แหมเขายังเหนียว เขาฟาดสวนกลับมายังอยู่ยังอยู่ และน้องบีมฟาดลูกนี้เขาก็ยังเหนียวค่ะ เขาตีมา แหมลูกนี้ เขาตีดีนะคะ ไล่มา5-9นะคะ เสิร์ฟมา บอลแรกสวย น้องบีมฟาดเรียบร้อย คราวนี้ไม่พลาดค่ะตีหนักเลย 10-5 ยังนำห่างอยู่นะคะ5แต้มเลย มาดูภาพช้ากันอีกครั้งหนึ่งนี่เลยนะคะตีมุมตรงนะคะจังหวะนี้มีช่องว่างระหว่างบล็อกกับเสาอากาศอยู่นิดเดียวนะคะแต่ว่าน้องบีมเนี่ยตีแม่นมากๆเลยนะคะ ตีเข้าช่องนั้นเลยค่ะ <laughs> ลงไปแบบสวยงามนะคะ และจังหวะนี้วอลวิสเสิร์ฟ ace นะทุกคนทำให้ตอนนี้เนี่ยน้องซี่ขึ้นนำ11-5แล้วนะ เขาค่อนข้างที่จะมีปัญหาบอลแรกพอสมควรนะคะแมตช์เนี้ย นี่เลยค่ะทุกคน2แต้มติดแล้วนะ <laughs> โอ้โห มาดูภาพช้าอีกครั้งหนึ่ง นี่เลยรับแล้วบอลมันแบบปลิ้นออกไปเลยนะคะลูกเสิร์ฟของวอลวิสลูกนี้12-5แล้วค่ะวอลวิสแบบดีใจสุดนะคะกลางปีกเลยลูกนี้ <laughs> เสิร์ฟต่อค่ะเสิร์ฟไป บอลแรกเขาสวยลูกนี้เล่นเร็วมา หยุดลูกเสิร์ฟของวอลวิสได้แล้วนะคะ6-12ค่ะ เสิร์ฟมา บอลแรกสวย ขึ้นตีจาก3เมตรลูกนี้ยังไงยังอยู่เขาเคาะมายังเหนียว ผลักไปลูกนี้เขาก็ยังเหนียวค่ะมา เขาฟาดมาได้ไหมยังได้ไหม ไม่ทันนะคะลูกนี้ แหม มาดูภาพช้าอีกครั้งหนึ่ง นี่จังหวะนี้แบบมันรูดบล็อกน้องบีมลงมานะบีมก็พยายามที่จะแบบงัดขึ้นแล้วนะ แต่ว่าเพื่อนเล่นต่อไม่ได้นะคะทุกคน มาต่อกันที่จังหวะนี้เขาหยอดมายังเหนียวค่ะ น้องบีมเคาะไป กลายเป็นดีค่ะ <chuckles> เจ้าแม่บอลแก้นะคะสำหรับน้องบีมนะ ลูกนี้นะคะ เคาะไปสะกิดปลายมือของบล็อกนิดนึงค่ะทำให้บอลมันแบบเปลี่ยนทิศทางแล้วก็ลงไป 13-7 ค่ะน้องบีมลงมาเสิร์ฟไป บอลแรกเขาไม่ดีเท่าไหร่นะคะ เขาฟาดมาจังหวะนี้ยังเหนียวยังไง โรบินสัน ใส่หนักจริงค่ะลูกนี้ลอยมาเลยนะคะ มาดูภาพช้าอีกครั้งหนึ่ง นี่เลยค่ะลูก3เมตรกลางของโรบินสันคือแบบหนักจริงนะคะ ลูกนี้เขาไหลมายังดักได้ค่ะโรบินสัน ฟาดไปจังหวะนี้เขายังเหนียวมา เขาตีชนออกมาติดบล็อกโอเค เจอบล็อกของทางด้านประชิกนะคะ monster block เลยลูกนี้นี่เลยนะคะ <chuckles> ทางด้านเกรซนะคะก่อนหน้านี้โดนบล็อกของน้องบีมนะคราวนี้มาโดนทางด้านแบบประชิกนะคะ และเมื่อสักครู่น้องบีมเสิร์ฟหลุดออกไปนะคะออกไปนิดเดียวค่ะ บอลแรกไม่ดีเท่าไหร่เนี่ย เลียเข้าไปเขายังเหนียวค่ะลิเบโร่เขาแอบเหนียวนะ เขาหยอดมาบีมยังดักได้ โรบินสัน โหดจริงนะ3เมตรกลางโรบินสันก็แบบ หนักมาก สุดอะ วันนี้แบบ มาหนักจริงมาโหดจริงนะคะโรบินสัน และจังหวะนี้เขาฟาดมายังขุดได้ โรบินสันอีกครั้งติดบล็อกยังรองไว้ได้ค่ะ และโรบินสันอีกครั้งหนึ่ง <chuckles> ลูกนี้อะทุกคนแม่ หัวเราะเลยเนี่ยค่ะโรบินสัน ตีไปโดนใส่ตัวเขาแล้วแบบกระเด็นข้ามมาเป็นแต้มเฉยเลยค่ะได้แต้มแบบงงๆนะคะทางฝั่งเขาอะ <chuckles> จังหวะนี้บอลแรกไม่ดีนะคะทุกคนและน้องบีมเคาะไปจังหวะนี้ เป็นแต้มค่ะทุกคนดู นี่เลยเนี่ยค่ะเจ้าแม่บอลแก้ของจริงค่ะ บอลแก้นี่ยกมาเถอะ <laughs> บอลแก้นี่ยกมาเถอะ เดี๋ยวบีมจัดการให้นะคะ นี่เลยเนี่ยทุกคนตีเหนือบล็อกเลยนะลูกนี้นะ โรบินสันจัมเสิร์ฟไปอ้าว ace ค่ะทุกคนนี่เลย คือแมตช์เนี้ยลูกเสิร์ฟของทางด้านน้องซี่คือเล่นงานทางด้านตาวิวแบบสุดๆอ่ะ บอลเสิร์ฟคือแบบทำลายระบบของเขาไปหมดเลยเนี่ยค่ะ จัมเสิร์ฟไปเนี่ยบอลแรกไม่ดีแล้วค่ะ เคาะมาลูกนี้อ้าวหลุดออกไปอีกเห็นไหม คือแบบพอบอลแรกไม่มาทุกอย่างมันก็รวนไปหมดเลยนะคะและก็ตีเสียไปเองนะคะ 22-12 แล้วค่ะตอนนี้ โรบินสันจัมเสิร์ฟไป ลูกนี้กดเยอะไปหน่อยนะคะติดเน็ตค่ะ ไม่ข้ามตะข่ายนะคะ แต่ก็ยังกำไรอยู่นะ เขาเสิร์ฟมา บอลแรกสวยน้องบีมฟาดจังหวะนี้โอเค ทัดบล็อกออกไปนะคะลูกนี้ก็มีการขอโทษขอโพยกันนะมันจะโดนศีรษะของ วิลสันเนี่ยค่ะ middle blocker ของเขานะก็ขอโทษขอโพยนะคะน้องบีมก็ยกมือแบบรีบยกมือขอโทษเลย 24-16 set point ค่ะ และสุดท้ายนี้ค่ะเซตนี้ก็เป็นน้องซี่ของน้องบีมเนี่ยที่เอาชนะไปได้ด้วยสกอร์ 25-17 ขึ้นนำ 1-0 เซต มาต่อกันที่เซตที่2กันนะคะซึ่งตอนนี้เนี่ยเขาขึ้นนำอยู่ 3-2 บอลแรกไม่ดีเท่าไหร่ค่ะ โรบินสันผลักไปติดบล็อกยังอยู่บอลล้นข้ามไป เขาผลักสวนกลับมายังเหนียวค่ะลิเบโร่ น้องบีมฟาดจังหวะนี้ติดบล็อกแต่ว่าเป็น block out ออกไปนะคะ เสมอกัน3เท่าค่ะ มาดูภาพช้าอีกครั้งหนึ่งนะคะจังหวะนี้ตีปิดเข้าในนะคะเจอบล็อกของทางด้านลูซ่านี่คะแต่ว่า มันกระเด็นออกข้างสนามไปนะคะลูกนี้ วอลวิสลงมาเสิร์ฟค่ะ เสิร์ฟไป บอลแรกเขาไม่ดีเท่าไหร่เนี่ยเขาฟาดมาจังหวะนี้ เขาตีดีนะ นี่เลยเนี่ยค่ะ top score ของเขาเนี่ยค่ะเกรซ ตีลูกนี้คือแบบลงสามเหลี่ยมทองคำเลยนะคะ <laughs> ตีมุมตรงลูกนี้ค่ะ 5-4 เนี่ย เขาเสิร์ฟมา บอลแรกสวย ฟาดไปจังหวะนี้เขายังดักได้ ตีสวนกลับมายังขุดได้ค่ะ อายอด เขาเกี่ยวล้นข้ามมานะคะลูกนี้ และน้องบีมได้ไหมโอเค นี่เลยนะคะทุกคน ลูกที่2ในเซตนี้นะของน้องบีมนะคะ จังหวะนี้คือทางด้าน อิซาเบลเนี่ยพยายามที่จะแบบ พุ่งไปเกี่ยวแล้วนะแต่ว่ามันงัดไม่ขึ้นนะคะลูกนี้ น้องบีมลงมาเสิร์ฟค่ะ เสิร์ฟไป บอลแรกเขาไม่ดีเนี่ยค่ะ เขาเคาะมา ยังดักได้ค่ะ ไหลจังหวะนี้ยังอยู่ลิเบโร่เขาเหนียวเกินเขาหยอดมาเนี่ยลูกหยอดคือน้องบีมไม่หลงเลยนะ คือรองได้ตลอดอ่ะอ่านขาดจริงๆนะคะ คือแบบลูกหยอดของเขาส่วนมากจะไม่ค่อยได้คะแนนนะ น้องบีมเราแบบรองได้หมดเก็บได้หมดนะคะ และจังหวะนี้ก็เป็นทางด้านโรบินสันเนี่ยฟาดลงไปสับเต็มข้อเลย บีมเสิร์ฟ บอลแรกใช้ได้เขาตีมายังขุดได้อ่ะ เขาไปเขายังเหนียว เขาฟาดสวนกลับมายังอยู่ค่ะ และ ฟาดไปจังหวะนี้เขายังเหนียว เขาตีมา อันเยสนึกว่าออกนะคะลูกนี้ก็เลยปล่อยค่ะแต่บอลมันลงค่ะแหมลงเต็มใบเลยนะคะ คามิเสิร์ฟมา บอลแรกสวยนะเล่นเร็วโอเค วอลวิสนะคะบอลเร็วลูกนี้สวยงามค่ะเร็วสมชื่อนะคะลูกนี้นี่เลย น้องบีมลงมาเสิร์ฟค่ะ13-12บอลแรกเขาเกือบล้น เขาเล่นบอล2มาลูกนี้แหม น้องบีมก็พยายามที่จะแบบพุ่งไปรองแล้วนะแต่ว่ามันไม่ทันนะคะ เขาเสิร์ฟมา บอลแรกไม่ดีเท่าไหร่ค่ะต้องฟรีบอลข้ามไปน้องบีม มาเขาเล่นเร็วมา แหม เขานำแล้วนะตอนนี้นะเขาแบบทำคะแนนรัวๆแล้วนะ โค้ชก็ทนไม่ไหวนะคะรีบขอเวลานอกทันทีเบรกเกมสักหน่อยค่ะ เรียกลูกทีมเนี่ยมาคุยกันหน่อยมาปรับมาจูนกันหน่อยนะคะมาวางแผนกันหน่อยนะคะ และตอนนี้ก็กลับลงสู่สนามแล้วนะคะไหลจังหวะนี้โอเคสวยงามค่ะ ปาราชิกนะคะ กดลงไป นี่เลยตีฉีกได้สวยงามค่ะลูกนี้ ลงในเส้น3เมตรเลยนะ คมใช้ได้ค่ะ เดียลงมาเสิร์ฟ เสิร์ฟไป เอาเอสค่ะสวยงามนะคะ นี่เลย <laughs> เขาปล่อยเนี่ยเขาแบบเช็คพลาดนะคะจังหวะนี้นึกว่ามันออกนะ อ่ะ หล่นอีกเรียบร้อยสิคะแบบนี้ ปาราชิกจัดให้อ่ะ ตีคมมากลูกนี้แหมตีโหดมันโกรธใครนะคะ นี่เลย รับล้นแบบนี้ก็โดนสิคะโดนลงโทษสิคะ เลอาเสิร์ฟต่อค่ะหยอดหยอดลูกนี้เขารับได้เขาฟาดมาติดบล็อกยังอยู่ มา ตีมาอีกครั้งหนึ่งน้องบีมรับได้นะคะ หยอดไปเขาก็ยังขุดได้อ่ะ เขาตีส่วนกลับมายังดักได้นะเลยอ่ะ และโรบินสันโอเค เรียบร้อยค่ะ เรียบร้อยเนี่ยค่ะทัดบล็อกออกไปโค้ชช่วยเล่นไม่ได้นะคะโค้ชช่วยเล่นไม่ได้ค่ะ <laughs> 17-16 แล้วค่ะนำแล้วค่ะตอนนี้แซงแล้วอ้าวแล้วนี่ค่ะเสิร์ฟเอสอีกแล้วนะคะเลอาเสิร์ฟต่อค่ะ เสิร์ฟไป บอลแรกเขาไม่ดีเท่าไหร่เนี่ยเขาฟาดมาจังหวะนี้ แต่เขาตีดีค่ะนี่เลยสาวสวยคนนี้นะคะเกรซ ตัวเด่นประจำทีมค่ะ เกรซลงมาเสิร์ฟค่ะ เสิร์ฟไป บอลแรกเกือบหล่น ผลักไปจังหวะนี้โอเค ทำได้ดีนะคะโรบินสันค่ะ 19-17 ยังได้เปรียบอยู่นิดหน่อยเนี่ยค่ะ นี่เลย งัดไม่ขึ้นนะเกรซลูกนี้ เสิร์ฟไป บอลแรกเขาล้นมาเรียบร้อยเลยเนี่ยค่ะโรบินสันค่ะ ลงโทษเลย ลงโทษเบาๆนะลูกนี้ยังไม่ได้แบบลงโทษแรงนะคะขอเบาๆค่ะ <laughs> ปราชิเสิร์ฟต่อนะคะ บอลแรกเขาไม่ดีเท่าไหร่ค่ะ เขาฟาดมาจังหวะนี้ยังดักไปได้ค่ะ โรบินสันโอเค ถัดบล็อกออกไปเนี่ยค่ะคนนี้แบบ ขึ้นนี่คือเปอร์เซ็นต์เป็นแต้มสูงมากนะวันนี้นะโรบินสันเปอร์เซ็นต์การโจมตีเนี่ย 64% เลยเนี่ยนะคะแล้วก็แมตช์เนี้ยทำไป 22 คะแนนนะ เยอะสุดในแมตช์นี้เลยนะคะ เขาตีมายังดักได้ค่ะ ฟาดไปจังหวะนี้ สวยงามนะคะลูกนี้ จังหวะลอยขึ้นตีจาก3เมตรกลางจังหวะนี้ของเลอาคือหนักเลยเนี่ยค่ะตีหนีบล็อกได้ดีค่ะ และตอนนี้นี่ค่ะน้องซี่ขึ้น set point แล้วเนี่ย 24-18 ค่ะจะจบเลยไหมยังไม่จบค่ะเขายังไม่ยอมนะคะยังไม่ให้จบค่ะ แต่วิวยังไม่ยอมค่ะ เสิร์ฟมา อ้าวไม่ยอมแต่ว่าสุดท้ายก็แบบปิดให้แหมสงสัยจะเปลี่ยนใจนะคะ <laughs> หยอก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 นะคะ เป็นทางด้านวิลสันเนี่ยที่เสิร์ฟหลุดออกไปนะคะปิดเซตนี้ให้กับน้องซี่ค่ะน้องซี่ก็นำ2-1มาต่อกันที่เซตที่3กันนะคะซึ่งตอนนี้เนี่ยน้องซี่ตามหลังอยู่2แต้มนะคะ3-5และจังหวะนี้เขาเล่นเร็วโอ้โหต้องยอมเขาค่ะลูกนี้ เขานำห่าง3แต้มแล้วนะ6-3แล้วนะคะ เซตนี้เขาออกสตาร์ทได้ดีกว่านะคะ มาดีเลย เขาเสิร์ฟมา บอลแรกเกือบล้นเซตมือเดียวให้น้องบีมฟาด ได้ไหมโอเค เขารับแล้วบอลมันกระเด็นข้ามมานะคะแต่ว่าออกไปอ่ะ มาดูภาพช้าอีกครั้งหนึ่งนี่เลย นี่เลยนะคะ <laughs> แอบเสียวนิดนึง <laughs> อ่ะน้องบีมลงมาเสิร์ฟ เสิร์ฟไป บอลแรกเขาสวยเขาฟาดมายังอยู่ อ่ะฟาดไป หลุดออกไปเองนะคะ เมื่อมือเซตขอตีนะคะ <laughs> ออกไปอ่ะลูกนี้แหม เลโต้ตีออกไปนะลูกนี้ เขาเสิร์ฟมา บอลแรกไม่ดีค่ะ โรบินสัน โอเค แก้ตัวได้นะคะรับบอลแรกไม่ดีลูกนี้แต่ว่าตีปิดได้ค่ะ จบสกอร์ได้นี่ค่ะลูกนี้ นี่เลยสายโหดนะโรบินสันเนี่ย <laughs> ซัดอย่างเดียวอ่ะตีหนักอย่างเดียวนะคะ เสิร์ฟไป บอลแรกเขาเกือบล้นเล่นบอล2ยังไม่หลงนะคะลูกนี้น้องบีมฟาดไปได้ไหมอ้าว <laughs> กลายเป็นดีเฉยเลยค่ะ เฮ้ยเจ้าแม่บอลแก้วของจริงอ่ะ ฉายานี้แบบได้มาเพราะว่าฝีมือล้วนๆนะคะ นี่เลยอ่ะดูสิ แหม่เขาวางได้แบบสุดยอดอ่ะน้ำหนักมือแบบเป๊ะๆนะคะ สายตาก็แบบแหลมคมด้วยนะ อ้าวแล้วลูกนี้เขาเอาคืนค่ะ <laughs> เขาเอาคืนนะคะลูกนี้ นี่เลย ตีลงกลางคอร์ตเลยนะคะลูกนี้ เขาเสิร์ฟมา บอลแรกสวยค่ะ ฟาดไป ฝังเลยนะคะลูกนี้โอ้โห โรบินสัน โหดจริง มาดูอ่ะโอ้โหฝังเลยนะลูกนี้นะ นี่อ่ะหนักมากค่ะหนักมากเลย8-9แล้วนะคะไล่มาแล้ว เสิร์ฟไป บอลแรกเขาไม่ดีเท่าไหร่ค่ะ เขาเคาะมาดักไว้ได้ เซตมาให้น้องบีมลูกนี้ ไม่เหลือจ้าไม่เหลือนะคะ นี่เลย แหมตีสวนกลับไปลูกนี้สวยงามนะคะน้องบีม เสมอแล้วค่ะ9เท่า หนักจริงนะลูกนี้หนักจริงนะเขารับแล้วบอลแบบกระเด็นออกไปไกลเลยนะคะ เสิร์ฟไป อ้าว ace ค่ะ ace เลยเนี่ยของเลโต้เนี่ยค่ะ แซงแล้วค่ะ10-9แล้ว มาดูอ่ะนี่เลยจุดเกรงใจนะคะ <laughs> เกรงใจกันก็แบบเนี้ย เลโต้เสิร์ฟต่อค่ะ เสิร์ฟไป บอลแรกเขาไม่ดี เขาต้องฟรีบอลข้ามมาได้ลูกแบบเน้นๆยังไงเอ่ยนี่เลยขึ้นเป็นแต้มนะคะคนนี้โรบินสันค่ะ แบบนี้โดดเด่นนะจนแบบมงลงเลยอะ MVP เลยนะคะ แต่น้องมีของเราก็เล่นดีนะแบบเนี้ยโดดเด่นเหมือนกันนะคะ เป็นรอง top score นะคะ วอลวิสเซอร์ไป บอลแรกเขาสวยค่ะเขาเล่นเร็วมากยังขุดได้นะคะ เซตมาให้น้องบีมฟาดจังหวะนี้เรียบร้อยค่ะโอ้โหลูกนี้แบบ ตีฉีกหนีบล็อกได้ดีมากๆเลย จังหวะสวนกลับเนี่ยน้องบีมส่วนมากจะทำได้ดีนะคะ ในจังหวะสวนกลับคือแบบ ส่วนมากจะเป็นแต้มอ่ะ ชอบบอลแก้นะคะชอบบอลแก้ค่ะเจ้าแม่บอลแก้ของจริงวอลลูไปเสิร์ฟต่อ สไป บอลแรกเขาสวยค่ะ เขาไหลมาลูกนี้ ต้องยอมเขานะคะลูกนี้ ไหลได้สวยงามค่ะลูกนี้ วิลสันนะคะ เขาเสิร์ฟมาติดเน็ตโอเค แต่ว่าก็ได้ขึ้นกลับมาแบบง่ายๆเลยเนาะ <laughs> 16-13 แล้วนะคะตอนนี้ ตอนนี้ก็ได้มีการเปลี่ยนทางด้านคู่น้องบีมกับทางด้านเลโต้ไปนะคะแล้วก็ส่งทางด้านคาราคาซี่กับเมย์ลงมาแทนนะคะเล่นหน้า3ค่ะ คาราคาซี่เสิร์ฟไป บอลแรกเขาไม่ดีค่ะ เขาตีมาติดบล็อกยังอยู่ ฟาดมาอีกครั้งหนึ่งติดบล็อกแต่ว่าเป็นบล็อกเอาออกไปนะคะโดนทางฝั่งเมย์เนี่ยกระเด็นออกไป เขาเสิร์ฟมา บอลแรกสวยค่ะ ฟาดไปจังหวะนี้ยังไงยังอยู่นะคะตอนนี้น้องบีมถูกส่งกลับลงมาแล้วนะคะเล่นหน้า3เหมือนเดิมนะคะ และจังหวะนี้ ฟาดไปติดบล็อก โรบินสันนะคะไม่ผ่านบล็อกนะคะลูกนี้ เขาเสิร์ฟมา ติดเน็ตไปเองโอเค <laughs> 20 เท่าค่ะตอนนี้ ยังเสมอกันอยู่นะคะ ยังสูสีกันอยู่ค่ะ โรบินสันเสิร์ฟไป พลิกเน็ตนะคะเขารับได้อ่ะ เขาฟาดมาจังหวะนี้ขุดได้ค่ะโรบินสันเซตมาให้น้องบีมโอเค มุมนี้ค่ะมุมนี้ที่ถนัด มุมตรงมุมนี้แหละค่ะ บล็อกเขาเข้ามารวบไม่ทันเนี่ยมีช่องว่างระหว่างบล็อกกับเสาอากาศเนี่ยเยอะเลยน้องบีมก็แบบตีทะลุช่องนั้นเลยค่ะสวยงามค่ะลูกนี้21-20โรบินสัน jump serve ไปบอลแรกเขาไม่ดีค่ะ เขาฟาดมาจังหวะนี้ยังขุดได้เนี่ยโรบินสันเซตมาให้น้องบีมยอดได้ไหมยังค่ะยังไม่ได้ค่ะ เขาเคาะมา ลูกนี้เขาแบบ ตีโดนเสาอากาศไปแล้วนะคะเป็นคะแนนของทางด้านน้องซี่อ่ะ นี่เลย ไม่แม่นอ่ะเราไม่แม่นอ่ะ <laughs> เสิร์ฟไป บอลแรกล้นมายังไงเอ่ยน้องบีม คมมากลูกนี้ฝังเลย ต้องเช็คแล้วไหมอ่ะ สนามแบบลาวหรือเปล่านี่ <laughs> โม <laughs> เดี๋ยวแอดจะโดนแบบแอด อย่าอวยเยอะอย่าโม้เยอะ <laughs> เดี๋ยวจะโดน <laughs> อ่ะ เขาไหลลูกนี้ แหม เอื้อมไม่ถึงนะคะ เนี่ยเอื้อมไม่ถึงนะคะลูกนี้ เขาไล่มา22-23ค่ะ บอลแรกสวยเซตมาให้น้องบีมนี่เลย match point อ่ะ match point นะคะ24-23นี่เลยบล็อกกลางเขาขึ้นมาไม่ทันเนี่ยค่ะน้องบีมก็เลือกตีบิดเข้าในนะลูกนี้นะ เห็นแล้วว่าแบบบล็อกกลางมาไม่ทันนะคะ มาดูนะคะว่าจะจบเลยไหมเสิร์ฟไป บอลแรกเขาสวยอ่ะ เขาผลักมาออกไปเองโอเคจบเลย <laughs> จบเลยนะคะ เซตที่3นี้ก็เป็นน้องซี่เนี่ยเอาชนะไป25-22ค่ะ จากนั้นค่ะมีนะคะปิดให้ค่ะ <laughs> ปิดแบบนี้ให้เลยนะคะ สรุปอีกครั้งหนึ่งนะคะแมตช์นี้ก็เป็นน้องซี่ของน้องบีมนะคะเอาชนะไป3-0เซตด้วยสกอร์25-17 25-19 และ25-22ค่ะ ในส่วนผู้เล่นที่ทำคะแนนสูงสุดให้กับน้องซี่แล้วก็เป็นผู้เล่นที่ทำคะแนนสูงสุดในแมตช์นี้เนี่ยเป็นทางด้านโรบินสันเนี่ยทำไป22คะแนนซึ่งมีเปอร์เซ็นต์การโจมตีสำเร็จอยู่ที่ 64% อันดับ2นะคะเป็นน้องบีมของเรานะคะทำไป14คะแนน มีเปอร์เซ็นต์การโจมตีสำเร็จอยู่ที่ 48% ถือว่าเปอร์เซ็นต์สูงนะคะ ซึ่งเป็นคะแนนจากการตบเนี่ย 13 บล็อก 1 ค่ะ ส่วนวอลโลวิสเนี่ยทำไป 9 คะแนนค่ะปลาซิกนะคะทำไป 8 ส่วนฝั่งเขาเนี่ยค่ะเกรซทำไป 12 จูเลียทำไป 11 และคามี่เนี่ยทำไป 7 ค่ะ ประมาณนี้นะคะ เอาละค่ะ เป็นไงบ้างคะ พอได้ดูผลงานฟอร์มการเล่นของน้องบีมในแมตช์นี้แล้วเนี่ย มีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง คอมเมนต์พูดคุยกันด้านล่างได้เลยค่ะ สำหรับคลิปต่อไปนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังกันนะคะว่า ทางผู้บรรยายฝรั่งเศสเนี่ย พูดถึงน้องบีมของเราไว้ยังไงบ้างค่ะ เดี๋ยวแอดจัดให้นะคะ กดติดตามกันเอาไว้ได้เลย แล้วเจอกันค่ะ บ๊ายบาย